สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ episode แรกของ Podcast Channel Gun Talk คุยเฟื่องเรื่องปืนเก่า สำหรับ episode แรกนี้ผมจะขอแนะนำเนื้อหาโดยรวมคร่าวๆของช่องเราก่อนนะครับ สำหรับเนื้อหาโดยรวมนี้ก็จะเป็นการสรรหาเรื่องราวเกี่ยวกับปืนคลาสสิกรุ่นต่างๆ ทั้งปืนสั้น ปืนยาว ปืนทหารที่ใช้ในราชการสงครามในยุคต่างๆ เรื่องของเครื่องกระสุน และมีดคลาสสิก ตลอดไปจนตำนานอัตชีวประวัติของบุคคลผู้เป็นตำนานในวงการปืน เช่นบิลจอร์แดน มัสซาดยุป และท่านพนมเทียนของเรานะครับผม การดำเนินรายการ อยากจะให้เป็นใน รูปแบบของการสื่อสารกันระหว่างผมผู้เล่ากับตัวท่านผู้ฟังนะครับ ถ้าเกิด มีข้อเสนอแนะหรือว่าความคิดเห็นใดๆ ผมขอให้ช่วย คอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมจะได้ทราบเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดไปหาประเด็นที่อาจจะถูกใจ ท่านผู้ฟังมากกว่ามาเล่าให้ฟัง หรือว่าอาจจะ ติติงแนะนำเรื่องการ อ่านการลงเสียงของผม ซึ่งผมขอเรียนตามตรงว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ทำงานด้านมัลติมีเดียเนี่ยก็ไม่มีประสบการณ์เลยทำเพราะว่า ใจรักชอบเรื่องปืนเก่าปืนคลาสสิก แล้วก็ ศึกษาคนเดียวเล่นคนเดียวมันไม่มันอ่ะก็เลย ทำช่องเนี้ยเรียกซะว่าเป็นการ หาเพื่อนคุยแล้วกัน มาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับปืนคลาสสิกกระบอกแรกที่ผมจะเอามา ไม่อยากใช้คำว่าเอามาเล่าอ่ะเอามาชวน ท่านผู้ฟังคุย ดีกว่าเนาะที่เราจะมาคุยกันเนี่ย คือปืน Browning Auto ไฟว์ หรือ Browning เอ ห้า เนี่ย ซึ่งตามความคิดของผมนะ ผมคิดว่ามันเป็นตำนานปืนคลาสสิกอันดับสองในใจผมเลย อันดับหนึ่งเนี่ยผมว่าทุกคนเดาถูกอะ มันเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเออเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แต่ว่าคือตำนานในที่ไหนที่ผมให้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเพราะว่าศักดิ์ศรีมันเหนือกว่าแต่ว่าถ้าถามใจผมเนี่ย Browning เอ ห้า เนี่ยเป็นปืนที่ผมชอบที่สุดเลย ในส่วนของประวัตินะ จากชื่อเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าผู้ออกแบบคือ จอห์นบราวนิงครับผม พูดถึงจอห์นบราวนิงกันหน่อยดีกว่า หลายๆท่านเลยเนี่ยให้ความเห็นตรงกันว่าจอห์นบราวนิงเนี่ย เป็นหนึ่งในนักออกแบบปืนที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งผมเนี่ยมีความเห็นคัดง้าง กับพวกเขาเนี่ยนิดหนึ่งนิดเดียวเองคือ ผมคำคำว่าผมคิดว่าคำว่า ผู้หนึ่งที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันดูกดจอห์นบราวนิงไป ถ้าให้ผมพูดจากใจนะคือจอห์นบราวนิงเนี่ยคือสุดยอดอัจฉริยะนักออกแบบอาวุธปืนตลอดกาล ซึ่งถ้าท่านผู้ฟัง จะเห็นไม่เห็นด้วยกับผมเนี่ย ก็โอเคนะ เพราะว่าอย่างที่เรียนไปว่ามันเป็น ทัศนคติทัศนะของผม ทัศนะส่วนตัวของผมนะ โอเค ปืน Browning Auto ไฟว์ เนี่ย เริ่มถูกเริ่มออกแบบมาตั้งแต่ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ว่าบางแหล่งที่มาเนี่ยเขาก็จะระบุชัดไปเลยว่าเริ่มออกแบบตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าแปด แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยผมไม่เคยเห็นเอกสาร จากทาง เอฟ เอ็น หรือว่าทาง Browning เลยว่าปืนกระบอกนั้นถูกเริ่มออกแบบตั้งแต่ปีไหน ก็เลยเอาเป็นว่าตั้งแต่ ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วกัน จนทำตัวโปรโตไทป์ทดลองลองผิดลองถูกจนมันออกมาสมบูรณ์แบบพร้อมที่จะทำขายเนี่ย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ซึ่งนับเป็นปืนลูกซองอัตโนมัติในเชิงพาณิชย์กระบอกแรกของโลก ที่ผมใช้คำว่าในเชิงพาณิชย์เนี่ย เพราะว่าผมไม่มั่นใจเลยจริงๆว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย มันจะมีไอ้ฝรั่งคนไหน ทดลองทำเล่นเองใช้เองในบ้านหรือเปล่า เพราะว่า อย่างที่เราทราบกันดีว่ากฎหมายของอเมริกาเนี่ยเขาเอื้อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้ทดลองทำทดลองใช้อะไรคิดค้นแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องปืนน่ะ ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ แล้วก็ทางการทหารเนี่ยอาจจะมีประเทศในยุโรปที่ไหนเขาทำมาก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมก็เลยใช้คำว่าเป็นลูกซอง ระบบอัตโนมัติในเชิงพาณิชย์กระบอกแรกของโลก หลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ย บราวนิงก็ไม่รอช้าเอาไปเสนอขายให้กับบริษัทวินเชสเตอร์บริษัทปืนยักษ์ใหญ่ที่ กับบราวนิงเนี่ยเขามีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมานานแล้วล่ะ แต่ว่าวินเชสเตอร์ไม่ซื้อเฮ้ย เพราะอะไร ไม่ใช่เพราะปืนไม่ดีนะ เพราะปืนปืนเนี่ยมันดีมาก และผมเชื่อว่าวินเชสเตอร์เองเนี่ยก็มองเห็นความไม่ธรรมดาในปืนกระบอกเนี้ย แต่ว่า มันเป็นด้วยเงื่อนไขทางธุรกิจในเรื่องของ อ่าค่าสิทธิบัตรหรือค่าตอบแทนที่จะต้องจ่ายให้บราวนิงเนี่ย มันไม่ลงตัวกัน วินเชสเตอร์ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ซื้อนะครับผม บราวนิงทำไงอ่ะ ไม่ซื้อก็ไม่ซื้อดิ อัจฉริยะอย่างเขา ไม่ง้ออยู่แล้วก็หอบแบบแปลนไป ไปคุยกับเรมิงตัน บริษัทปืนยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่ง ในยุคนั้นนะครับ ทุกวันนี้เรมิงตันก็ยังเป็นยักษ์ใหญ่อยู่นะพูดถึง ก็บอร์ดบริหารของเรมิงตันก็ดูเหมือนจะไม่ชอบเหมือนกันนะ กับข้อตกลง ที่คุณจอห์นบราวนิงเอาไปเสนอเนี่ย แต่ว่าตัวประธานเขาดูเหมือนมีทีท่าสนใจนะ เหมือนมีทีท่าสนใจในปืนบราวนิงกระบอกนี้ ปืนบราวนิง Auto Five เนี่ย แต่ว่ายังคุยกันไม่ทันเสร็จเลย ยังไม่ทันมีการ sign contract อะไรเลย ประธานเกิดหัวใจวายตายขึ้นมาอีก จอห์นบราวนิงซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆ และทีนี้ทำไงอ่ะ ไม่เป็นไร หอบปืนไปยุโรปเลย หอบปืนขึ้น น่าจะขึ้นเรือกลไฟแหละนะ ในสมัยนั้น ไปเบลเยียม ไปคุยกับ เอฟ เอ็น โอเค เอฟ เอ็น เห็นแล้ว ดิวทำ เอฟ เอ็น ตัดสินใจฟันธงโชะเดี๋ยวฉันจะทำเองปืนของคุณจอห์นกระบอกนะ เอฟ เอ็น ตัดสินใจไม่ผิดนะครับทำออกมาแล้วยอดขายถล่มทลายเรียกว่าทำออกมาเท่าไหร่ คนซื้อหมดทำออกมาเท่าไหร่คนซื้อหมด ก็เป็นการตัดสินใจ ที่ถูกต้องที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ เอฟ เอ็น เลยนะ หลังจากนั้น ลองทายสิครับใครตามมาง้อ เรมิงตันตามมาง้อคุณจอห์นบราวนิง ก็คุณจอห์นบราวนิงก็ ไม่ได้โกรธเคืองอะไรกัน อยู่แล้วในเรื่องของธุรกิจถ้าเกิดผลตอบแทน มันโอเค ต่างคนต่าง win-win บราวนิงก็ขายให้แต่ว่า เรมิงตันพลาดอีกแล้วอะเรมิงตันซื้อไปผลิตแต่ว่าเอามาแก้ไขโดยการที่ ตัดกลไกกลไกหนึ่งไปซึ่ง เป็นกลไกที่สำคัญมากที่ทำให้ Browning Auto ไฟว์ เนี่ยมันกลายเป็นยอดปืน เขาตัดไปมันจึงทำให้ เรมิงตันที่เขาให้ชื่อว่าเรมิงตันโมเดลสิบเอ็ดเนี่ยนะครับผมมันไม่เกิดอะ เพราะเขาตัดกลไกตัวนี้ไปอะตามความคิดของผมนะเป็นเพราะอย่างนั้น แล้วก็บริษัทผลิตปืนอีกบริษัทหนึ่งของอเมริกาที่ซื้อไปก็คือบริษัท Savage นะครับผม ผมจำโมเดลไม่ได้นะแต่ว่า ก็ เหมือนจะตายไปจากวงการแล้วเหมือนกันนะ ทุกวันนี้ผมไม่เคยได้ยินใครพูดถึงปืน Savage ในตัวนี้เลยนะแต่ว่า ไม่แน่นะคนสะสมที่เขาเล่นลึกๆเนี่ยเขาอาจจะหากันก็ได้แต่ว่า ผมเป็นคนชอบปืนใช้ไงไอ้ปืนที่แบบเอามาตั้งโชว์ใส่กรอบดูนะผม ผมไม่เอาก็เลยไม่ได้ตามตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ยิน ใครพูดถึงนะครับผม เออ เอฟ เอ็น เนี่ยเขาไม่ได้ผลิตที่โรงงาน เอฟ เอ็น ในเบลเยียมอย่างเดียวนะ Browning Auto ไฟว์ เนี่ย ยังมีการผลิตในญี่ปุ่นด้วยในโรงงานของมิโรกุนะ ซึ่งขึ้นชื่อว่าทำปืนออกมาได้เนียบมากทั้งในเรื่องของงานเหล็ก การตอกลายการทำผิวเนี่ย ทำได้เนียบมากแต่ว่า ก็ไม่เป็นที่นิยมเท่าของเบลเยียมถึงแม้งานจะสวยกว่าเพราะอะไรครับเพราะว่า ในยุคของเราเนี่ย ปืนพวกเนี้ยมันต้องมีตำนานด้วยอะใช่ไหม แล้วตำนานของ Browning Auto ไฟว์ เนี่ยมันก็อยู่ที่โรงงาน เอฟ เอ็น ในเบลเยียมอะนะ ถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกก็ลองดู Glock Glock อเมริกาเนี่ยผมไม่เชื่อว่าอเมริกาจะทำปืนออกมาได้ห่วย แต่ว่าทำไมคนยัง ควานหาแต่ Glock ของออสเตรียอยู่ล่ะ ก็เป็นเพราะตำนานนี่เองใช่ไหมครับ ปืน Browning Auto ไฟว์ เนี่ยหลังจากที่ผลิตออกมาแล้วเนี่ยก็กลายเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่ผู้ชอบใช้ชีวิตกลางแจ้งหรือว่า ถ้าพูดกันแบบไม่โลกสวยนะ ก็คือ ผู้นิยมกีฬาล่าสัตว์เนี่ยแหละแต่ว่าเนี้ย เราพูดถึงบริบทถ้าเป็นในบ้านเราก็คือบริบท เมื่อ ห้าสิบหกสิบ ปีก่อนนะแต่ว่าถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยโอเคไม่มีปัญหาเพราะว่า เขายังล่ากันได้อยู่ถึงทุกวันนี้ ข้ามไปแล้วกันเนาะเป็นประเด็นที่เซนซิทีฟเหลือเกิน ประเด็นที่ว่ามันโดนใจเข้าไปอยู่กลางใจของผู้ชอบใช้ชีวิตกลางแจ้งเนี่ยเพราะว่าปืน Browning Auto ไฟว์ เนี่ย มันครอบคลุมได้หลายเกมอะเรียกว่ายิงตั้งแต่สัตว์ปีกน้อยใหญ่จนไปถึงสัตว์สี่เท้าขนาดกลางเลย จนไปถึงงานป้องกันตัวในระยะกลางลงมา อ่าในเมื่อเราพูดถึงการ เที่ยวป่าหรือว่าการใช้งานในเชิงล่าสัตว์เนี่ยผมขอให้เกร็ดที่ว่าบางท่านอาจจะทราบอยู่แล้วนะว่า ปืน Browning Auto ไฟว์ เนี่ยเป็นปืนคู่มือของ ท่านฉัตรชัยวิเศษสุวรรณภูมิหรือว่าพนมเทียนผู้แต่งเพชรพระอุมาอันลือลั่นเนี่ย ในยุคที่ท่านเที่ยวป่าเรียกว่าล่าสัตว์อย่างจริงจังไม่ใช่เดินศึกษาธรรมชาติเหมือน ตอนที่เป็นหนุ่มใหญ่มาแล้วนะ ในตอนนั้นเนี่ยปืน Browning Auto ไฟว์ เนี่ยจัดว่าเป็นปืนคู่มือของท่านพนมเทียนเลยที่ท่านยิงมาตั้งแต่นกกาน้ำยิงค่าง เก้งกวางหมูป่า จนไปถึงเสือดำเสือลายพาดกลอน อีหงอีเห็นท่านคงสอยมาหลายร้อยแล้วล่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าตอนหนุ่มๆเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อไรเฟิลด้วย ก็เป็นได้นะ แต่ว่าก็เอาเป็นว่าให้เกร็ดไว้แล้วกันว่าเนี่ย เป็นปืนคู่มือของท่านพนมเทียนเลยที่ส่วนตัวคิดว่านะ คิดเองนะว่าน่าจะกินสัตว์มาเยอะที่สุดแล้วถ้าเป็นรองก็อาจจะเป็นลูกกรด นะ ครับผม ในส่วนต่อมาเนี่ย ผมจะขออนุญาตพูดถึงเรื่องระบบปฏิบัติการนะ ปืนลูกซองระบบอัตโนมัติกระบอกเนี้ย มันมีระบบที่แปลกมากๆผมไม่เคยเห็นในปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติกระบอกไหนเลย ถึงแม้ทุกวันนี้ ปืนลูกซองระบบกึ่งอัตโนมัติเนี่ยจะมีหลายร้อยรุ่นเลย แต่ว่าผมเองก็ยังไม่เคยเห็น ระบบปฏิบัติการนี้ในปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติ รุ่นไหนเลยคือ การทำงานของมันเนี่ยจะเป็นระบบ long recoil ซึ่งเวลากระสุนลั่นออกไปแล้วเนี่ย ลำกล้องทั้งลำกล้องเนี่ยจะถอยหลังเข้ามา จนสุดเลย แล้วก็ปลอกกระสุนเนี่ยจะไปดันรังเพลิงให้ถอยตามมาด้วย พอ ลำกล้องเนี่ยมันถอยมาจนสุดที่ของมันละ recoil spring ด้านล่างเนี่ยก็จะดันให้มันกลับเข้าที่แต่จังหวะนั้นอ่าพอดันจังหวะที่ถอยมาจนสุดผมข้ามไปขอโทษครับ จังหวะนั้นเนี่ยปลอกเก่าจะถูกสลัดออกมา แล้วก็ recoil spring เนี่ยจะดันให้ลำกล้องกลับเข้าที่ จังหวะนั้นเนี่ย ตัวลูกเลื่อน ยังไม่ตามกลับมานะครับผม ตัวลูกเลื่อนเนี่ยยังถอยหลังอยู่ พอลำกล้องกลับเข้าที่แล้วเนี่ย ลูกเลื่อนจึงเดินหน้าป้อนกระสุนนัดใหม่เข้ารังเพลิง ระบบการทำงานอย่างเงี้ยก็คือเรียกว่าระบบ long recoil นะครับผม ถ้าเกิดท่านผู้ฟังนึกภาพตามไม่ออกนะ ลองนึกถึงปืนใหญ่สนามดู อย่างนั้นแหละคือบึ้มแล้วลำกล้องถอยอย่างนั้นอะมันถอยอย่างนั้นจริงนะครับ แล้วก็ด้วยคุณลักษณะอันเนี้ย นักเลงปืนชาวไทยซึ่งได้ชื่อว่าสร้างสรรค์อันดับต้นๆของโลกนะ ก็เลยคิดขึ้นมาผมไม่รู้ฝรั่งมันทำไหมก็คือคิดมาเอ้ยมันถอยอย่างนี้แปลว่ากูขึ้นลำมันด้วยการเอาไปยันกับต้นไม้ ให้ลำกล้องมันถอยมาจนสุดขึ้นลำได้สิ เออก็ขึ้นได้จริงๆนะแต่ว่า ผมคิดว่าบราวนิงไม่น่าต้องการให้ใครขึ้นลำปืนด้วยวิธีนี้ ซึ่ง ไอเรื่องทำให้กลไกสึกหรอไหมนะผมไม่กล้าพูดหรอกเพราะผมไม่ใช่ช่างปืนนะแต่ว่า มันเป็นกริยาที่มันผิดแผกไปจากมนุษย์ทั่วไปเขาจะทำกันอะ คือ อย่างน้อยที่สุดเลยนะก็เปลือกไม้น่ะไปอุดลำกล้อง เราไม่รู้ไม่ได้ดูพอยิงก็ตุ้มปืนแตกบานเป็นปากแตไป เสียปืนอีกคนยิงดีไม่ดีหน้าตาแหกพิกลพิการไปอีกก็ ไม่ทำเนาะก็ ขึ้นลำปกติ เหมือนที่เขาออกแบบมาให้ทำแล้วกัน โอเคใน part ของระบบเนี่ยมันแปลกก็จริงแต่ว่าแค่ปืนที่ระบบแปลกเนี่ยมันเป็นตำนานไม่ได้หรอก การจะเป็นตำนานเนี่ย มันต้องขึ้นอยู่กับความพิเศษของตัวปืนซึ่งปืนกระบอกเนี่ย มีกลไกพิเศษหรือความพิเศษอัดแน่นอยู่เพียบเลย ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังณตอนนี้ครับผม ก็คือกลไกที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือในส่วนที่ วินเชสเตอร์เขาเอาไปผลิตแล้วเขาตัดออกนะที่บอกว่าทำให้ วินเชสเตอร์โมเดลสิบเอ็ดไม่เกิดเพราะว่า กลไกนี้นี่แหละครับผม กลไกตัวที่ว่านะครับคือกลไก การ อั้นลูกในหลอดกระสุน ไม่ให้มันป้อนเข้าไปอะครับผม คือปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติทั่วไปรวมถึงปืนลูกซอง Browning Auto Five เนี่ย ถ้ามันทำงานเต็มระบบเนี่ยคือเราเหนี่ยวไกปั้งลูกในหลอดแมกกาซีนเนี่ยหรือลูกในหลอดกระสุนเนี่ยจะต้องถูก transfer เข้าสู่รังเพลิงโดยอัตโนมัติถูกต้องไหมครับผม แต่ว่า ด้วยความอัจฉริยะของ Browning เนี่ย เขาได้สร้างกระเดื่องกลตัวหนึ่งขึ้นมาซึ่ง มันจะอยู่ด้านซ้ายของกระโหลกปืนนะครับผม กรณีที่เราไม่ต้องการให้ ลูกในหลอดเนี่ยมันวิ่งเข้ารังเพลิงหลังจากเรายิงนัดนั้นๆไปแล้วเนี่ย เราจะต้องทำการโยกมันมาด้านหลัง แล้วเมื่อกระสุนลั่นออกไปแล้วเนี่ยรังเพลิงจะเปิดค้าง หรือว่าเมื่อเราดึง ดึงกระสุนในรังเพลิงทิ้งไปแล้วเนี่ยรังเพลิงจะเปิดค้างกระสุนเนี่ยจะไม่วิ่งเข้ามาในรังเพลิง แล้วทำไมเราถึงต้องการทำแบบนั้นนะทำไมถึงไม่อยากให้มันป้อนโดยอัตโนมัตินะ มันจะเข้าเงื่อนไขหนึ่งที่ นักนิยมภัยหรือว่าผู้ชอบล่าสัตว์เนี่ย ต้องการในปืนกึ่งอัตโนมัติ ซึ่งด้วยความอัจฉริยะของบราวนิงเนี่ยเขารู้ก่อนที่ผู้ใช้งานจะบอกเขาอีกว่าต้องการอะไร เขาจึงสร้างมันขึ้นมาในสมัยนั้นเนี่ย พรานจะนิยมลูกซองแฝดด้วยเหตุผลหนึ่ง เพราะว่าเขาสามารถใส่ลูกปลายขนาดเล็ก ไว้สำหรับยิงนก แล้วก็ลูกปลายขนาดใหญ่สำหรับยิงสัตว์สี่เท้า ไว้ในลำกล้องซ้ายและขวา แต่ว่าปืนอัตโนมัติเนี่ย จะทำยังไงอะบราวนิงเลยคิด กลไกอันนี้ขึ้นมาครับ ในกรณีที่เราใส่ลูกปลายขนาดเล็กเนี่ย ไว้แล้วก็เดินดุ่มๆไป อยู่ดีๆเจอรอยกวางอยู่ข้างหน้าเว้ย จะทำยังไงอะ ถ้าเรามีกลไกเนี้ย เราแค่โยกมันมาด้านหลัง ให้มันกั้นลูกในหลอด ซึ่งเราใส่ลูกยิงนกไว้เพียบแป้เลยนะสี่นัดในหลอดแล้วก็หนึ่งนัดในรังเพลิง หลังจากเราโยกกลไกล็อก ลูกในหลอดกระสุนไว้แล้วเนี่ย เราก็แค่กระชากหนึ่งนัดในรังเพลิงทิ้ง แล้วก็สามารถหยอดกระสุนที่เหมาะกับงาน อาจจะเป็นลูก ปลายใหญ่ๆ เอส จี หรือ แอล จี ก็แล้วแต่ความถนัด ของแต่ละคนน่ะนะครับ ก็ ทีเนี้ยก็ลุยได้เลยโซโล่ได้เลย มันง่ายนะครับผม ไอ้กลไกเนี้ยมันสามารถใช้งานในเชิง combat ได้ด้วยนะ อันนี้เป็นเคสในประเทศไทยเราเลย น่าจะหลายสิบปีมาแล้วละสี่สิบปีขึ้นไปอ่ะ ก็ผมเคยอ่านพบมาว่า ขุนโจรภาคกลางนะที่เขาเรียกกันว่าไอ้ขุนโจรห้านัดเนี่ย ผู้ฟังที่มีอายุเลขสี่เลขห้า น่าจะรู้จักนะครับผม เคยใช้ปืนกระบอกนะยิงนายตำรวจตายคาที่มาแล้วนะ เรื่องมันเป็นยังไงก็นายตำรวจท่านเนี้ย สืบทราบมาก่อนแล้วว่าไอ้ขุนโจรห้านัดเนี่ยมันใช้ปืนลูกซองห้านัด ก็ระหว่างที่ปักหลักซัดกันอย่างในที่กำบังอ่ะไอ้นี่ก็ยิงไปสิฝ่ายโจร แต่ตำรวจท่านนี้ก็นับไปละมันยิงมาปังปังปัง พอครบปังที่ห้าเนี่ยปืนห้านัดเนี่ย มันต้อง reload ใช่ไหม นายตำรวจท่านเนี้ย ชาร์จเลย กะว่าเอ้ยรังเพลิงมึงว่างแล้วโดนแน่เจ้าที่ชาร์จมาจากที่กำบังเนี่ยไปได้ไม่กี่ก้าวเนี่ย ไอ้ขุนโจรห้านัดเนี่ยออกจากที่กำบังมาซัดปัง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 สี่นัด นายตำรวจท่านเนี้ยตายคาที่เลย เพราะอะไรเพราะว่า ไอ้โจรคนนี้มันมีประสบการณ์นะว่าเฮ้ยยิงยิงกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะต้องแหกวงล้อมออกไปให้ได้มันก็สงวนลูกในหลอดไว้ แล้วก็ระหว่างที่อยู่ในที่กำบังมั่นคงเนี่ยมันก็หยอดยิงไปสิ หยอดยิงไปสิ แปลว่าอะไร แปลว่ามันมีสี่นัดรออยู่ในรังเพลิงแล้ว จังหวะที่นายตำรวจท่านเนี่ยชาร์จเข้ามา มันก็ สับไอ้กระเดื่องกลตัวที่ผมเล่าไปสักครู่เนี่ยไปด้านหน้า เพราะฉะนั้นปืนมันก็จะสามารถยิง ระบบกึ่งอัตโนมัติได้ทันทีเลยใช่ไหมครับผม ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะ ที่นายตำรวจท่านนั้นไม่รู้ ไม่รู้ข้อเนี่ย ถ้ารู้ท่านก็อาจจะระวังมากขึ้น อีกกลไกหนึ่งเนี่ยที่อำนวยผลในเรื่องของการยิงคอมแบทหรือยิงต่อสู้มากๆเลยคือว่าเมื่อเรายิง ปืนรุ่นเนี่ย Browning Auto ห้าเนี่ย ไปจนหมดละ โอเค ลูกเลื่อนเปิด เมื่อเรายัดกระสุนเข้าไปในหลอดแมกกาซีนน่ะ กระสุนมันจะวิ่งเข้ารังเพลิงโดยอัตโนมัติเลยอ่ะ ไม่ต้องกระชากลำเลื่อน ไม่ต้องกระชาก ลำเลื่อนเพื่อ operate ให้กระสุนมันวิ่งเข้ารังเพลิงอ่ะ เรียกได้ว่า พร้อมซัดต่อเลยอ่ะ เออ ก็ต่อมาอีกข้อนึงเนี่ย ที่เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะหรือว่า จะพูดว่าไงมันเป็นกลไกพิเศษเนาะที่ Browning เขาเอามาใส่ในปืนรุ่นนี้อีกก็คือ มันสามารถ จูนปืนให้เหมาะกับความแรงของกระสุนได้อะ คือกระสุนปืนลูกซองอะท่านผู้ฟังก็ทราบดีอยู่แล้วนะว่ามันมี ความแรงหลาย ความแรงแหละตั้งแต่ ลูกเป้าบินที่เราเอายิงใน สนามเป้าบินซึ่งอยู่ในชุมชนได้อย่างปลอดภัยเรียกว่าไปไม่กี่สิบเมตรมันก็หมดความแรงลงแล้วอะจนถึง ลูกที่ความแรงสูงอย่างสามนิ้วแมกนัมซึ่งความแรงมันมหากาฬเลยอย่างเงี้ย แล้วจะทำยังไงให้ปืนกึ่งอัตโนมัติปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติเนี่ย สามารถใช้กับ ลูกกระสุนหลายๆแบบแบบนี้ได้ บราวนิงคิดตรงนี้นะครับก็เลย ผลิต กลไกหนึ่งขึ้นมาซึ่งมันเป็นกลไกที่ง่ายมากๆเลยคือใต้กระโจมมือที่จะมี recoil spring เนี่ย เขาผลิตแหวนตัวหนึ่งขึ้นมา เอาไว้รองกับสปริงเนี่ยคือถ้าเรายิงลูกแรงเนี่ยแหวนตัวนี้จะรองไว้ด้านบนของสปริง แต่กลับกันถ้าเราจะยิงลูกเบาเนี่ย เราก็ เอาสปริงออกแล้วก็เอาแหวนสีดำตัวเนี้ย ใส่เข้าไป แล้วก็สปริงครอบทับ ขันตัว cap สีเงินเงินไปเนี่ยก็จะยิงลูกเบาได้ละ เรียกได้ว่าถ้าเกิดทำตามขั้นตอนเนี่ยก็จะมั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยว่าปืนจะทำงานครบวงรอบไม่ติดขัด สำหรับเรื่องของปืน Browning Auto ไฟว์ ผมก็ น่าจะไม่มีอะไรเล่าให้ ท่านผู้ฟังฟังมากไปกว่านี้แล้วล่ะแต่ว่าถ้าตรงไหนที่ผมผิดพลาดไปหรือว่า ท่านผู้ฟังอยากจะเสริมประเด็นไหน ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมก็จะได้รู้เพิ่มไปด้วยอย่างที่บอกว่ามันเป็นการคุยกันเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันอ่ะผมไม่ได้มาสอนเพราะว่า ผมไม่ใช่คนเก่งไม่ใช่กูรูไม่ใช่เซียนก็เป็นคนชอบปืน แล้วก็ชอบคุย แค่นั้นเองครับผมก็ถ้าฟังจบแล้วชอบยังไงผมรบกวนขอให้ช่วย กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม แล้วโอกาสหน้ามาคุยกันใหม่จะเป็นปืนรุ่นไหน อดใจรอสักครู่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ